ครั้งนี้เนี่ยเป็น test drive ครั้งแรกของเฟย์ด้วยนะ ตื่นเต้นมาก
ต้องทดสอบว่าผมไว้ใจแฟนสาวผมได้หรือไม่
มันมีคำถามทายใจมาให้
ถ้าตอบไม่ได้อะ
ตอบไม่ได้ก็คือไว้ใจไม่ได้
<laughs> ได้
มามีแววมีแวว
แบบว่า
กลับมานั่งนี่เถอะ
<laughs> ว้าวขาเฟย์ไม่ติดพื้นแล้วนะตอนเนี้ย
ให้คนนี้ชิวาตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่ปทุมธานีสปีดเวย์นะครับผมวันนี้เราจะมาทดสอบนะฮะรถ เอส ยู วี แห่งยุคนี้เลยครับเป็นเอส
อืม
ยู วี รถธงของ Mitsubishi ครับ
ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเป็น test drive ครั้งแรกของเฟย์ด้วยนะ ตื่นเต้นมาก
คุณตื่นเต้นนะไม่เท่าไหร่ผมว่าผมตื่นเต้นมากกว่าอ่ะแต่เดี๋ยวไปทำความรู้จักกับรถคันนี้กันก่อนเลยครับไปเลย และนี่คือ All New Mitsubishi X-Force เอช อี วี
มาพร้อมคอนเซปต์ใหม่ Silky and Solid ที่ทั้งเรียบหรูและทรงพลัง
ไฟหน้า แอล อี ดี Iconic T-Shape รูปตัว T
ยังสวยอะ
ล้อลอยขนาด สิบแปด นิ้ว เท่ ใหญ่
ทรงพลัง
ไฟท้าย แอล อี ดี T-Shape สี Smoke
มาพร้อมสปอยเลอร์หลัง
เกือบจะบินได้แล้วเนี่ย
หลังคาดำเท่สุดๆ
ห้องโดยสารด้านหลังกว้างขวางไม่แพ้กัน
อื
โอ้โห ข้างในสวยมากเลยพี่
ม จริงค่ะ ดีไซน์ภายในนะคะเขาก็เป็นแบบว่า two-tone meringue mocha นี
นี่นี่คือ Meringue นี่คือมอคค่านะแล้วจะบอกว่าคอนโซลข้างหน้าเนี่ยนะเขาหุ้มด้วยวัสดุชนิดพิเศษ
่
ป้องกันคราบสกปรกได้นะฮะแล้วก็กันน้ำด้วยเหมาะกับเธอมาก
อืม
หน้าจอแสดงผลการขับขี่ แอล ซี ดี ขนาด แปด นิ้ว
เกียร์ Electric Shift หุ้มหนัง
นอกจากนี้นะครับ ห้องโดยสารยังกว้างสุดๆ ทั้ง Headroom แล้วก็ Legroom นะฮะ
แล้วเขาก็ยังมีระบบฟอกอากาศแบบ
สุด
Nano อี เอ็กซ์ นะคะ ที่ช่วยยับยั้งกลิ่น แล้วก็ช่วยทำให้ผิวผู้หญิงอย่างเราชุ่มชื้นด้วย
Dynamic Sound Yamaha Premium ระบบเสียงสุดแกร่งจาก Yamaha แปด ลำโพง สี่ โหมด ยังอยู่ในคอนเสิร์ตฐานแรกนะฮะได้มาทดสอบระบบ Diamond Sense นะครับของคันนี้นะครับ ซึ่งเราจะเริ่มที่ทดสอบระบบ Adaptive Cruise Control ก็เริ่มขับรถไปนะฮะให้มันความเร็วเกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ กดเข้าระบบครับ เรียบร้อยตอนนี้นะฮะเป็นระบบ Cruise Control แล้วนะฮะนี่ผมไม่ได้เหยียบคันเร่งนะฮะรถวิ่งไปเอง
อ่า
อยู่ข้างหน้าถ้าเขาเบรก
เบรกเรียบร้อย
รถเบรกเองโดยที่ผมไม่ได้เหยียบเบรกพอข้างหน้าไปรถเราตามไปด้วยครับโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับสมมติว่ารถติดไฟแดงรถข้างหน้าอาจจะเคลื่อนตัวโดยที่เราไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัว
ระบบจะส่งเสียงปิดมานะฮะให้เรากดรีซูมครับรถก็ไปต่อด้วยความเร็วเท่าเดิมที่เราเซตเอาไว้ครับผมก่อนที่คุณเฟย์นะครับจะทำการทดสอบนะฮะระบบ Tarmac ต้องทดสอบว่าผมไว้ใจแฟนสาวผมได้หรือไม่ทำไงดีฮะ
มีคำถามทายใจมาให้
ถ้าตอบไม่ได้อะ
ตอบไม่ได้ก็คือไว้ใจไม่ได้
<laughs>
คำถามมีอยู่ว่าถ้าคุณมีโอกาสไปเที่ยวครั้งสุดท้าย คุณคิดว่าอีกฝ่ายอยากไปเที่ยวที่ไหน ระหว่างญี่ปุ่น สวิตเซอร์แลนด์ อังกฤษ หรือว่าเกาหลีญี่ปุ่น
สวิตเซอร์แลนด์ ไม่ว่าแล้วว่าต้องตอบผิดน่ะ <laughs> ทำไมทำไมถึงคิดว่าต้องเป็นญี่ปุ่น
เอาแล้ว มากลับมานั่งนี่เถอะ เอาก็เห็นล่าสุดเพิ่งพูดนี่อยากไปญี่ปุ่น
แต่นี่เขาบอกอะไรเป็นครั้งสุดท้าย เพราะฉะนั้นครั้งสุดท้ายก็คือเฟย์ก็เลือกเลือกไปประเทศที่เฟย์ไม่เคยไป
เอาเหรอ
อังกฤษเกาหลีญี่ปุ่นอะเคยไปมาหมดแล้วโอ้เรื่องแค่นี้ก็อุ้ยคิดไม่ได้
เออเออ ถือว่ารู้ใจระดับหนึ่งว้าว
มีแววมีแวว
แบบว่า
โอเค โอเค ต่อไปนะฮะเราจะทำการทดสอบนะครับ ด้วยระบบนะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบรถนะครับผม เดี๋ยวผมจะถอยเข้าซองด้านหน้านี้นะฮะ โดยที่ผมจะไม่มองกระจกข้างซ้ายขวานะครับ จะใช้กล้องที่อยู่ที่หน้าจอเท่านั้นครับผมนะฮะ
อืม เฮ้ย มันแบบเห็นชัดมาก เมื่อกี้เอาจริงดูจากข้างนอกเหมือนแบบช่องมันแคบมากเลยนะ แต่พอถึงเวลาจริงๆ
ใช่
คือมันแบบเข้าง่ายมากเอก
พอไปถึงสุดเนี่ย จะมีเซ็นเซอร์รอบคันเตือนอีกทีนะฮะ
ถอยได้ตรงมากเลยค่ะ
ต่อไปนะฮะเราจะมาทดลองเครื่องบ้างนะครับ
อ่ะ
จะแรงแค่ไหนนะฮะ
เอ อ
ไปกันเลยนะครับผม
ไปแล้ว
เนี่ยนะฮะ อันนี้ตอนนี้ความเร็วนะเมื่อกี้อยู่ที่ประมาณ หกสิบ กว่านะครับเข้าโค้งแบบกระทันหันเนี่ยก็คือไม่มีอาการสะบัดหรือไม่มีอาการที่จะรู้สึกว่ามันกำลังจะหลุดโค้งเลย
อ่ะ
เพิ่มความมั่นใจให้เรามากๆเลย
ชะลอค่ะเราจะไปฐานต่อไปก็คือเป็น gravel mode ค่ะ จะเป็นทางถนนลูกรัง
แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปสู่ถนนลูกรังจากคำถามไปเลยดีกว่า
ภาพเป็นยังไง ถ้าเกิดว่ามีเวทมนต์พลังวิเศษคิดว่าพี่บอยอยากจะมีพลังวิเศษอะไร
อ่า อ่า
หายตัว ย้อนเวลา รู้อนาคต เป็นอมตะ
เป็นอมตะ
ย้อนเวลาอ้าว
ทำไมคิดว่าอยากย้อนเวลา
ก็คิดว่าเราใจตรงกันไงก็คิดว่าเธอจะคิดเหมือนที่ฉันคิดไง
ไม่ ผมอยากเป็นอมตะครับ ตอนนี้
อันนี้เป็นอันสุดท้ายเลยหรือเปล่าที่คิดว่าพี่บอยจะทายอ่ะ
ทุกๆนึกถึงเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วผมแบบรู้สึกว่าตอนนั้นเรามีกำลังวังชาทำนู่นทำนี่เออยังอยากย้อนเวลากลับไป
อ้าว
ไม่ใช่หมายถึงว่าอยากอยากเป็นอมตะไม่ได้อยากย้อนไปแก้อะไรแต่ว่าอยากแบบเอออยากแบบมีอายุ ยี่สิบ ตลอดไปไปเลย
ว้าว
ผมมันมากทุกคนเพราะมันเกาะถนนมากนะครับมันจะสะบัดเล็กๆนะครับแต่ว่ามันก็จะคุมได้อยู่เลยดีมากๆเลยนะ
เออเออเออ ว้าวมันจริง
มันจริงมันจริง
ถ้าทุกคนเห็นก็คือขาเฟยไม่ติดพื้นแล้วนะตอนเนี้ย
โอเค
สุดยอ
ร้อยนะครับ
ด
จะให้คุณเฟย์เข้ามาเฉิดฉายบ้างนะครับกับฐาน wet mode นะครับ
อ่ะ รอบนี้ไว้ใจไหม
ไว้ใจได้หรือเปล่าไม่รู้ต้องทดสอบด้วยคำถามนี้ครับถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์หลงป่าคิดว่าคุณเฟย์เนี่ยจะทำสิ่งใดเป็นอย่างแรกง่ายมากคุณเฟย์จะตั้งแคมป์นั่งสมาธิร้องไห้คนช่วยหาอาหารประทังชีวิต
เฟยรู้เลยว่าพี่บอยจะตอบอะไร
มา
ตั้งแคมป์
ร้องไห้แน่นอน
รู้
ร้องไห้แน่นอน
เฟยรู้เลยว่าพี่บอยจะตอบอันนี้
คุณเฟย์ก็คือต้องแบบร้องไห้แน่นอน
ไม่ เราจะแบบมีสติมากๆตอนอยู่ในนั้น แล้วก็แบบตั้งแคมป์
คุณเฟย์แค่หลงป่าไปสมมติเจอเขียดตัวหนึ่งก็คือร้องไห้แล้ว
ไปเราเข้าด่านเวทกันค่ะทุกคนว้า
ก็คือร้องไห้แล้วอ้าวทีนี้ปุ๊บ
ว
เป็นไงคุณเฟย์เป็น wet แล้วตอนนี้
โอ้ยอันนี้รู้สึกถึงความแบบเกาะถนนมากขึ้นเลยอะ
ขับดีขึ้นทันที
ใช่ไหม
ยังไม่น่าเชื่อ
ว่าโดยที่เฟย์เป็นแบบมือค่อนข้างใหม่ เราจะค่อนข้างกังวลมากเวลามันเข้าสู่แบบว่าถนนที่มันไม่ได้ปกติทุกคน มีระบบอย่างนี้มันช่วยมากเล
พอครับตอนนี้พอแล้ว
ยพอแล้วเหรอ
มึนมึนขับดีมากเข้า wet mode ปุ๊บเนี่ยรถเกาะถนนมากขึ้นแล้วก็ทำให้รู้สึกอุ่นใจ New Generation เอช อี วี ขุมพลังไฮบริด Generation ใหม่ไม่กินน้ำมันอัตราเร่งดีขับนุ่มไร้เสียงรบกวน
Seven Drive Mode ขับขี่ได้อย่างมั่นใจในทุกสภาพถนนด้วย Seven Drive Mode
เอ ว าย ซี Active Yaw Control ระบบควบคุมการขับเคลื่อนและสมดุลขณะเข้าโค้งช่วงล่างปรับจูนพิเศษเพื่อทุกสภาพถนนในไทยผ่านการทดสอบบนถนนมากว่า หนึ่งแสน กิโลเมตรนอกจากนี้เรื่องระบบ Safety มีระบบความปลอดภัยจัดเต็มกล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา
มี แอร์แบ็ก หก ตำแหน่ง ใครที่อยากลองสัมผัสพลังใหม่ที่ยกระดับประสบการณ์การขับขี่ที่สนุกเร้าใจ Enjoy กว่าในทุกเส้นทาง ต้อง All New Mitsubishi X-Force เอช
All New Mitsubishi X-Force เอช อีวี
อีวี.